บาลี นะผิดผิดถูกถูกนะภาษาไทยก็ว่าไม่ได้เลยแต่เข้าใจไหมล่ะว่าที่เราพิจารณาเพื่ออะไร เพื่อ ยังอัตภาพนี้ให้พอเป็นไปนะไม่ใช่ว่ากินด้วยความหรือว่าฉันด้วยความอร่อยอร่อย ทำให้ร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงไม่ใช่ ว่าภาษาบาลีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ย ว่าไม่ได้สักคำเลยแต่เข้าใจว่าอ๋อพิจารณาเพื่อเห็น เป็นของไม่สะอาดเป็นของปฏิกูลบางคนไม่เข้าใจครับว่าปฏิกูลแต่มองแล้วโอ้เป็นของที่ไม่สะอาดเลยนะออกมาจาก นะ ทวารเบื้องล่างก็เหมือนกันหมดทุกคน ก็เพราะอะไรจะทำให้เราเกิดนะความไม่พอใจนั่นเอง นะในรสชาติของอาหารในความอร่อยอร่อยในรูปร่างนะที่เขาปรุงแต่ง แต่พอกินเข้าไปมันก็คือมันก็เหมือนกันหมดทุกอย่าง นี่แหละพอ ยิ่งมีคนออกมาประกาศเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัววัด ลักษณะศรัทธาเลยนะ แล้วเนี่ยท่านเตก็เห็นนะคนที่เคยเข้ามาที่นี่แหละ เราก็ ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะเขามีทางเลือก เขาก็เปลี่ยนไปนะแล้วเขามาชักชวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนค่ายใหม่แล้วก็มีค่ายด้วยนะ มีค่ายด้วยแต่ก่อนอยู่ค่ายพุทธวจนะ ทุกวันนี้เปลี่ยนค่ายไปนู่นแล้วไปทางนู้นแล้ว แล้วเขาก็ไปลงนะลงเฟซแล้วก็กราบ แล้วเวลาที่ตัวเองมีทุกข์เป็นยังไง แฟนทิ้งเลิกกัน ทำไร่ไม่สมหวังขาดทุน คร่ำครวญ นี่เหรอผู้ปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติธรรมต้องเข้าถึงที่ใช่ไหมความเป็นธรรมชาติ
ต้องลดน้อยลง
ใช่โสดาบันก็ยังเหลือน้อยแล้ว ก็คุณยังไขว้เขวอยู่เลยเนี่ย ไขว้เขวยังไงก็ไม่รู้อันไหนเป็นของจริงโอ้องค์เนี้ยพูดแล้วเข้าใจง่าย พูดตรงเข้าใจง่าย แล้วของพระศาสดายากตรงไหนอ่ะ ถ้ามันฟังปุ๊บแล้วเข้าใจหมดทุกคนเลย มันก็ไม่บอกว่าเป็นอินทรีย์ห้าของแต่ละคนแล้วใช่ไหมความยิ่งและหย่อน จะไม่มีถอยกลับ มันจะไม่มีถอยกลับเลย ไม่คือย้อนเดินเดินไปสามก้าวแล้วเฮ้ยชักไม่ค่อยแน่ใจเลยเฮ้ยอาจารย์นี้ก็ดีเว้ยอันนี้ก็ดีนี่ ย้อนกลับมาดีกว่าแล้วไปเริ่มต้นไปทางนี้ดีกว่า จะเดินยังไงก็ได้นี่
ใครเขา
เดินแกว่งแขนก็ได้
จะรู้ไหมว่าเรากำลังเดินจงกรมอยู่ ไม่รู้
ให้เข้ากับธรรมชาติอ่ะ ขณะที่เราเดินไปตลาดไปซื้อของก็ไม่รู้ว่ามีใครไม่มีใครรู้เลยเราปฏิบัติธรรมอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ชุดขาวนี่ ใช่ไหมใส่ชุดขาวชุดแม่ชีโกนหัวอ้าวอย่างภิกขุเหมือนกันนะอ้าว ใส่แต่เครื่องแบบอย่างนี้ แต่เดินตลาดดูซ้ายดูขวาโอ้ยมันใช่ไหมล่ะ เขามองรูปลักษณ์ภายนอกว่า พระแหละอย่างเงี้ยพระ แต่พระศาสนาต้องชี้ไปที่ข้างใน อากัปกิริยานะสำรวมมีไหมหรือนะ กายวาจาใจที่แสดงออกไป ก็จะเข้าลักษณะกูก็เป็นโคกูก็เป็นโคเลยนะ เดินตามฝูงโคแต่ก็ตัวเองเป็นลานะ
เขาเคยเดินลูบเชือกไปลูบเชือกมา
มัน ต้องอาศัยอุปกรณ์นะ
แต่เราต้องอาศัยองค์ประกอบนะ
ใช่ไหม ก็เหมือนการกรวดน้ำมันเลย ถ้าไม่มีน้ำก็ ทำบุญไม่ได้เลยนะเนี่ยกรวดน้ำอุทิศไปให้ใครไม่ได้เลยนะญาติที่ตายไปจบเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเขาเข้าใจลึกไปอีกก็บอกคนที่จะรับได้หรือรับไม่ได้รับทานนะไม่ใช่รับบุญนะ รับผลของทานที่ญาติอุทิศไปให้ มันไม่เกี่ยวกับน้ำไม่เกี่ยวกับอันนี้เลย เนี่ยเราไปหาอุปกรณ์ เนี่ยไม่ต้องแต่เดินโยกมแล้วเนี่ยแม้แต่นั่งเนี่ยก็ยากแล้วท่านเนี่ยถ้าเขากำหนดรูปแบบมาว่าต้องนั่งอย่างนี้ต้องนั่งอย่างนี้นะเสร็จเลย คนที่ไม่มีอุปกรณ์เนี่ย จะประสบความเพียรยากแล้วท่านนี่ ทำให้การปฏิบัติธรรมเนี่ยยุ่งยาก แค่มีลมหายใจจะพิการก็ได้ขออย่างเดียวอย่าตายอ่ะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเข้าออกอ่ะอายุอยู่ในเพศไหนวัยไหน อายุเท่าไหร่ ก็เอาจิตมารู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่รู้ว่าได้อะไรก็ ผลอานิสงส์สมมติว่าเราไม่รู้เลยเนี่ยแต่เราได้ยินปุ๊บเราเอามาอยู่ได้เนี่ย โอ้เมื่อเรา สร้างเหตุตรงนี้ผลก็ต้องได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทราบสมมติว่าเราไม่รู้ผลเลยนะว่าเราจะได้อนาคามีหรือพระอรหันต์นะ แต่พอเราจับจุดตรงเนี้ย เหมือนกับบุคคลที่ว่าละความเพลินละความเพลินทิ้งอกุศลทิ้งอกุศลโยมไม่รู้พระสูตรอะไรเลยอ่ะ แต่เรานะมีคนเคยบอกหรือว่าได้ยินพระสูตรหนึ่งปุ๊บแล้วเราจับบอกว่าอ้าว เราทิ้งอกุศลความไม่ดีเราไม่คิดเลย แล้ว เมื่อเราทิ้งในสิ่งที่เป็นอกุศลความไม่ดีเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างกุศลให้เกิดขึ้นหรอก มันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เหมือนว่า ดำกับขาวอะเนาะ ทิ้งดำไปแล้วมันก็ต้องอยู่ขาวเนี่ยขาวก็ต้องอยู่ถ้าทิ้งขาวยังไงดำมันก็ต้องอยู่ ข้างใดข้างหนึ่ง ทิ้งกามพยาบาทเบียดเบียนไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างเนกขัมมะ อะไร ก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว โดยอัตโนมัติ เราทิ้งอกุศลกุศลก็เกิดขึ้นมาแทน เพราะจิตมันไม่ว่างอยู่แล้วนี่ไม่ปล่อยอารมณ์แบบว่า เรามีหน้าที่คือสร้างความเพียรปรารภความเพียร พยายาม ระวังนะ อกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เอาข้อหนึ่งข้อสองพอแล้วเดี๋ยวข้อสามข้อสี่ก็ตามมา จริงไหมแม่ชีเราไม่รู้พระสูตรอะไรเนี่ยเอา คิดพยาบาทอาฆาตโกรธใครไม่เอาไม่เอาไม่เอา และเตือนตัวเองว่าอกุศลคือความไม่ดีที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งนะ นั่นคือเราเลือกของเราเองเราไปเกิดในอบายตอนเนี้ยเราไปเกิดในอบายแล้วนะ เราเลือกเองในขณะที่เราไม่ตาย แล้วรักตัวเองไหมรักอ้าวถ้ารัก จะนำพาตัวเองไปสู่อบายทุกขติวินิบาตทำไมเรา รักตัวเองจริงหรือเปล่าถ้ารักตัวเองจริงก็ต้องเพียรละ เมื่อเพียรละอกุศลกุศลก็เกิดขึ้น ก็ไม่มีการไป เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เขาทำก็เป็นกรรมของเขาไป แต่ถ้าเราไปร่วมกับเขาเราก็บริโภคร่วมกับเขา เพราะเขาไม่รู้นี่ ว่าสิ่งนั้นมันเป็นอกุศลความไม่ดีนะไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะอยู่ แต่เราเห็นนี่ มันเกิดขึ้นปุ๊บเราก็รีบดับไป กรรมไง กรรม นี่แหละที่ชาวโลกเขาบอกว่าคู่เวรคู่กรรม ก็เขาเคยสร้างกรรมร่วมกันมา สร้าง แต่เราก็ไม่รู้แล้วว่ามันชาติไหนปางไหนอะไรกี่กับกี่กันมาก็เขาก็จองเวร คู่เวรคู่กรรมนะ จองเวรซึ่งกันและกันอาฆาตพยาบาท แต่ถ้าเป็นพระศาสดาพระองค์จะรู้แล้วมองไปข้างหลังโอ้ ผู้หญิงคนนี้ก็เคยเกิดเป็นผู้ชายก็เคยทำร้ายเขาอย่างเงี้ย อันนี้ลักษณะเราคิดนะแต่ มันก็เป็นไปได้นะแต่ไม่รู้ว่าชาติไหน ผูกเวรจองเวรซึ่งกันและกันแล้วไปไหนก็ไม่ได้ แต่ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วถ้าคิดว่าโอ้มันเป็นเพราะว่ากรรมเก่าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ กรรมใหม่ก็มี เพราะว่าถ้าคิดว่าเป็นกรรมเก่าอย่างเดียวเราต้องชดใช้กรรมเก่าให้หมดนะในทางที่จะหลีกออกจากกรรมตรงเนี้ยมันก็ไม่ถูกกระทำ นะ ไม่ถูกกระทำให้เกิดขึ้นมาได้ แต่ถ้าเรารู้ว่าจะกรรมใหม่หรือกรรมเก่าแต่มันมีหนทางที่จะออกจากตรงนี้ได้ ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ไป ก็จากการได้ยินได้ฟัง แต่ถามว่าเมื่อเขาไม่ได้ยินได้ฟังเขาจะออกมาจากครอบครัวสามีภรรยานั้นได้ไหม ไม่ได้ ถ้ากรรมมันหนักต่อกันนะเนาะมันยังไงก็ยาก แต่ เราก็พยากรณ์ไม่ได้เผื่อบางทีเขาอยู่ๆแล้วมีใครไปพูดนิดนึง ไปบวชดีกว่ามันก็ไม่แน่ เห็นไหมเนี่ยพอได้ยินข่าวเนี่ยก็ย้อนมาที่ตัวเรา ว่า คือแค่ได้ยินข่าวว่ามีคนตายอะนะ อย่าว่าคนตายเลยคนเจ็บก็เหมือนกันเขาก็ ญาติพี่น้องเราก็โทรมาบอกมีทั้ง คนตายคนเจ็บนั่นแหละ คนเกิดบางทีเขาก็โทรมาบอกเหมือนกันหลานเกิดแล้วนะคลอดลูกมาแล้วนะ แต่เวลาคลอดลูกเนี่ยได้หลานน่ะเราไม่ค่อยเสียใจหรอก ดีใจ ที่จริงต้องเสียใจนะ เสียใจล่วงหน้าเลย